และนี่คือสิ่งที่สายฟรีไม่ควรทำนะครับ ถ้าคุณไม่อยากจะพลาดนะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ ถามว่ามาเล่นใหม่ตอนนี้ยังทันไหม ต้องบอกเลยว่ายังทันนะครับ แล้วก็เล่นง่ายมากๆเลย ตัวละครที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าเดิมๆนะ อย่างแรกเลยคือต้องมีมาร์ทครับผม มาร์ทนะครับ เป็นตัวแท้งที่ดีมากๆนะครับ ตัวต่อมาก็คือรุ่นพี่ชามี่ครับผม รุ่นพี่ชามี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีนะครับ ต้องมีคู่กันนะครับ ผมสำหรับมาร์ทกับชามี่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโลตัสครับ โลตัส ต้องมีนะครับ แต่ว่าใครจะปั้นหรือยังไม่ปั้นเนี่ยก็ได้นะครับ ในช่วงแรกเนาะ เพราะว่าเราจะยืมตัวเพื่อนในการแบกนะครับ ก็จะมีประมาณ 3 ตัวนี้ ยามิฟ้าถามว่าอ้าวไม่จำเป็นเหรอ เราสามารถไปเลือกได้ในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกยามิฟ้าได้นะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องหาในช่วงแรกนะครับ ให้เราเน้นหามาร์ทโลตัสแล้วก็ในส่วนของชามี่นะครับ ในการลงด่านเนี่ยเราจะเล่นด่านลงไปเรื่อยๆเลยนะ ให้แบบผ่านให้ไกลที่สุดเลยนะครับ ในช่วงวันแรกหรือ2วันแรกเนี่ย เราควรที่จะจบบทที่ 5 ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นการฟาร์มอุปกรณ์ การฟาร์มอุปกรณ์เนี่ยเราจะจัดทีมลงไปแค่ 3 ตัวครับ ในส่วนของทีมเรานะ ทีมเราลงไปแค่ 3 ตัวผมก็จะลงเป็นในส่วนของมาร์ทแล้วก็รุ่นพี่ชามี่นะครับ เป็นหลักนะ 2 ตัวนี้เนาะ แล้วถ้าใครมีในส่วนของ ตัวอย่าง ยามิฟ้าก็สามารถเอาลงไปแทนได้นะครับ ตัวนี้เนาะแทนตัวสีแดงได้นะ แต่ว่าตัวที่เราจะยืมเพื่อนนะครับ แนะนำว่าให้เรายืมเป็นในส่วนของโลตัสนะครับ ที่แข็งแกร่งนะ ย้ำนะครับว่าต้องเก่งๆนะครับ โลตัสอ่ะยืมไปเลยครับ ลงไปครับ ยืมลงไปแล้วก็เอาลงไปเล่นนะครับ วันนึงเนี่ยจะยืมได้5รอบแล้วก็ดันด่านไปเรื่อยๆ5รอบนะครับ แล้วก็จะได้ชั้นเพิ่มขึ้นมาวันละ5ชั้นนะครับ แต่ว่าด่าน10เนี่ยผมจะยังไม่ฟาร์ม ผมก็จะมาฟาร์มด่านนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าด่าน10เหมือนกับว่ามันจะตีค่อนข้างยากนะ มันยืนยังไม่ค่อยไหว ผมก็เลยต้องไปทำตัวละครก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะลงด่าน10แล้วก็จะฟาร์มของด่าน10ไปด้วยนะครับ โอเคประมาณนั้น แต่ว่าผมเนี่ยโชคร้ายอย่างหนึ่งก็คือผมไม่มีโลตัสนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในการที่เราเนี่ยรีบเร่งทำตัวละคร LR นะครับ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยทำตัวละคร LR เนี่ยวันแรกขึ้น LR ได้1ตัวเลย วันที่2เนี่ยผมทำทั้งหมด4ตัวนะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ย เราเนี่ยวันแรกอ่ะมันจะ ขึ้น LR เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปขึ้น LR ก่อนครับ เพราะว่าเราจะปั้นตัวละครเนี่ยขึ้นไปพร้อมๆกันครับ ก็คือทุกตัวเนี่ยมันจะได้ EP ประมาณเท่าๆกันนะครับ ในการที่เล่นด่านนะเพราะว่าเราเอาจัดทีมเนี้ย3ตัว4ตัวลงไปเหมือนกันหมดนะครับ มันก็จะได้เท่าๆกันพอเวลาอัพ LR เนี่ยมันก็จะอัพพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางตัวใช่ไหมล่ะที่เราเนี่ยจะใช้ในส่วนของ กล่องนะครับในการที่จะเพิ่มค่าความสนิทนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เปลืองมากนะครับในช่วงแรกมันอาจจะไม่เห็นผลหรอกมันจะเห็นผลตอนที่เราเนี่ยไปปั้นตัวละครเสริมครับผมตัวละครเสริมในการที่จะเอาไปลง PVP หรือว่าเอาไปตีบอสต่างๆนะครับเพราะว่าทีมฟ้าเนี่ยมันก็เอาไว้แค่ฟาร์มอุปกรณ์นะครับในส่วนของการตีบอสเนี่ยผมบอกได้เลยว่า บางตัวเราก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าอย่างเช่นรุ่นพี่ชามี่ใช่ไหมตีโนเอลอย่างเงี้ยเราก็เอาแต่ตัว damage ลงไปรุ่นพี่ชามี่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราก็ต้องปั้นตัว damage หรือว่าตัว buff เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหมในการลงแล้วก็ใน PVP บอกได้เลยว่าถ้าเราเนี่ยเปิดทีหลังเนี่ยผมเจอพวกวิลเลียมนะครับโอ้โหบอกได้เลยงานหยาบมาก <laughs> เจอวิลเลียมเราต้องปั้นวิลเลียมนะครับปั้นในส่วนของรุ่นพี่ฟินลันนะครับโอ้โหแล้วก็ จะปั้นในส่วนของตัวอื่นๆขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยมันยากมากๆครับในการที่เราจะไปปั้นตัวละครใหม่เพราะว่าการที่เราจะทำขึ้นในส่วนของหัวใจ10ดาวเนี่ยหัวใจเนี่ยเลเวล10เนี่ย มันต้องใช้ทรัพยากรในการฟาร์มที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไม่ได้เติมรายเดือนเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีอาหารในการที่จะเพิ่มในส่วนของค่าหัวใจนะครับก็แนะนำเลยว่าเราควรที่จะเก็บกล่องนี้ไว้นะ กล่องแบบนี้ครับผมถ้าเราได้มาเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้เพราะว่ามันสามารถเลือกได้ครับผมว่าเราจะเอากล่องหัวใจของสายไหนนะครับซึ่งถ้าเราไปปั้นตัวละครลองเอาไปลง PVP หรือว่าเอาไปตีบอสเนี่ยเราก็เลือกเป็นสายนั้นมันจะไวนะครับแล้วมันจะใช้ทรัพยากรน้อยนะ ในส่วนของทีมฟ้าเราก็ควรที่จะ ทำทีมให้มันแบบว่าแข็งๆเลยนะครับแล้วก็เอาไปลงในส่วนของบทด่านที่15ในการที่ฟาร์มอุปกรณ์สีแดงถ้าใครเนี่ยติดด่านไหนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งไปลงนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเนี่ยฟาร์มได้แค่ด่าน12เนี่ยผมแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งไปฟาร์มด่าน12ให้เรายืมตัวเพื่อนจนผ่านในส่วนของด่าน13 14 15เพื่อที่จะให้มัน drop อุปกรณ์ LR นะครับเพราะว่าบอกเลยว่าการที่เราฟาร์มเนี่ย LR เนี่ยก็ว่า drop ยากแล้วนะถ้าเราฟาร์มด่าน12เนี่ย UR ก็ยิ่ง drop ยากนะครับแนะนำเลยนะครับให้เราฟาร์มด่าน13 14 15ขึ้นไปนะครับเนี่ยมันจะได้มีโอกาส drop LR นะเพราะว่า LR เนี่ยก็เพิ่ม status ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะดีกว่าเนาะมันดีกว่าเราไปฟาร์มด่านอื่นที่มันแบบว่าไม่ได้ LR แล้วมันเสียเวลานะครับผมโอเคประมาณนั้นนะในส่วนของการ อัพค่าหัวใจกับการลงในส่วนของอุปกรณ์เราก็ควรที่จะ ใช้อาหารด้วยนะครับผมในการที่ลงนะครับแนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปรีบไปลงนะครับเพราะว่าเรายืมตัวเพื่อนได้ก็ให้เราทำอาหารสะสมไว้เรื่อยๆครับสะสมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลงด่านที่มันยากๆทีเดียวนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบเร่งตามสายเติมนะครับเพราะว่าสายเติมถามว่าทำไมเขาลง ได้เลยเพราะว่าเขาเติมครับ เขาจะเติมเป็นแพ็ครายเดือนนะครับ แพ็ครายเดือน เป็นแพ็ครายเดือนนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แพ็ครายเดือน ปึ๊บ เป็นแพ็ครายเดือนนะครับผมแพ็คนี้นะ สิ่งที่จะได้รับก็คือสายสัมพันธ์บวก15นะครับนี่เลยอันนี้นะเป็นหัวใจนะครับมันน่าจะลงด่านลงอะไรเนี่ยมันน่าจะบวก15หมดเลยนะครับอันนี้เนาะมันก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับอย่างต่อมาเลยที่สายเติมเนี่ยเขาเติมกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แพ็คนะครับเป็นแพ็ค อันนี้นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นแพ็คตรง นี้ครับผมเป็นแพ็คนี้นะ นี่เลยเป็นแพ็คนี้แล้วเขาเนี่ย ลงด่าน15ไหวใช่ไหมเขา auto ไหวปุ๊บเขาจะเติมแพ็คนี้ครับมันจะได้ในส่วนของ drop นะครับบวก 20% ทำให้เขาเนี่ยมีของ LR เยอะกว่าเรานะครับผมเพราะว่าโอกาสที่มันเพิ่มของ drop เนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมล่ะแล้วโอกาสที่จะได้ LR เยอะเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้าเราไม่ใช้อาหารเลยเนี่ยบอกได้เลยว่าของ drop น้อยมากๆนะครับยิ่ง LR เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับลงประมาณ50ครั้งน่าจะได้ประมาณสัก 4-5 ชิ้นหรือว่า 3-4 ชิ้นนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเกลือมากๆเลยนะถ้าไม่เปิดอาหารเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่ drop เลยก็ว่าได้นะครับก็แนะนำนะว่าให้เราเนี่ยฟาร์มด่านสูงๆไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งนะครับในวันหรือ2วันแรกเพราะว่าถ้าเรารีบเร่งไปแล้วเนี่ยยังไงเราก็ไปตันอยู่จุดเดียวกันหมดครับผม ไปตันอยู่จุดเดียวกันก็คือการลงด่านตันลงด่านตันฟาร์มอุปกรณ์ชั้น15ได้นะครับ แต่ว่าทรัพยากรของเราเนี่ยจะเหลือค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ซื้อ ในส่วนของร้านค้าตรงนี้นะครับแลกร้านค้าตรงนี้เนี่ยใช้เศษในการที่แลก รองเท้าเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ใช้ตรงนี้ซื้อในส่วนของรองเท้าค่อนข้างเยอะนะผมแนะนำว่าเราซื้อใบสุ่มดีกว่าเนาะหรือว่าใครเนี่ยจะเก็บไว้ได้นะเพราะว่าใบสุ่มเนี่ยมันรีทุกๆสัปดาห์นะครับใช้อยู่ที่20เศษนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะเราเอาไปสุ่มตัวละครนะครับเพื่อที่จะหาตัวละครมาเล่นหรือว่าทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าต่อให้เราฟาร์มไปเนี่ยมันก็เกลือครับผม มันเกลือมากๆจริงๆนะครับถ้าเราไม่มีอาหารเปิดด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามัน drop ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอันนี้ก็รวมสิ่งที่ผมเนี่ยพลาดไปนะครับ แล้วก็การปั้นตัวละครนะครับคงไม่มีใครปั้นแบบว่าตัวละคร มั่วนะครับหลายๆตัวเนาะการปั้นตัวละครเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยปั้นตัวให้แบบเป็นเลเวล100ตัวหนึ่งเลยนะครับเลเวล100ไปก่อนทีละตัวทีละตัวนะครับ ไม่ต้องไปปั้นหลายตัวมั่วนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราควรที่จะเล่นตาม meta นะครับไม่ควรที่จะไปปั้นตัวแบบ รุ่นพี่กอร์ดอนอย่างเงี้ย <laughs> ผมอยากเล่นไงผมนึกว่ามันจะแบบดีนะครับแล้วแบบ หลังๆเนี่ยมันแบบคืออย่างที่บอกไปเนาะมันทำตัวละครอื่นขึ้นมายากนะครับอย่างผมได้มาร์ทมาทีหลังเนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับเป็นตัวแท้งได้มาทีหลังเนี่ยกว่าผมจะดันขึ้นในส่วนของหัวใจ10ดวงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับมันยากมากๆนะแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยต่อให้มีอาหารเป็น 1,000 หรือว่า 2,000 เนี่ย พลังงานผู้ผิดนะครับต่อให้มีพลังงานเป็น 1,000 หรือ 2,000 เนี่ยเราก็บอทนะครับผมให้มันขึ้นหัวใจเลเวล10เนี่ยยากมากๆนะเพราะว่าเราไม่มีอาหารเนาะอาหารก็คือการที่มันจะเพิ่มค่าหัวใจนะครับบวกค่าหัวใจเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าเราใช้ในช่วงแรกไปหมดแล้วนะครับมันก็เลยแบบไม่มีพอที่เราเนี่ยจะปั้นในส่วนของตัวละครอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ